ส่งยิ้มกว้างให้สัมภาษณ์กับสื่อตามประสาคนมีความรักค่ะสำหรับปีเตอร์ คอร์ป ไดเรนดัลยอมรับค่ะว่ากำลังคบหาดูใจอยู่กับสาวนอกวงการที่มีโอกาสได้เจอกันเมื่อปีที่แล้วแล้วรู้สึกว่าเขาคือคนพิเศษ ส่วนใครที่อยากเห็นความสวยของหวานใจพี่ปีเตอร์ต้องบอกเลยค่ะว่าหมดสิทธิ์เพราะเจ้าตัวบอกว่าเขาเป็นคนนอกวงการแล้วก็ตนหวงมากอยากเก็บไว้ดูคนเดียวค่ะ
อย่างเงี้ยว่าเมื่อไหร่จะเห็นหน้าเมื่อไหร่จะเห็นเต็มตัวอย่างเงี้ยครับแต่ว่า ก็ เขาก็เป็นคนนอกวงการอะเนาะแล้วก็
ค่ะ
นั่นแหละจริงๆแล้วก็ ผมก็หวงอ่ะผมขอเก็บไว้ดูเองก่อนแล้วกันคือใจหนึ่งก็อยากจะตะโกนบอกโลกอะไรเงี้ย นิดนึง นิดนึงนิดนึง นิดนึงแต่ว่าในอีก <laughs> แต่ว่าอีกใจหนึ่ง่
ใช
ใช่ครับใช่อยากก็ใจหนึ่งก็อยากจะบอกโลกแต่อีกใจหนึ่งก็ต้องการเคารพเขาด้วยอย่างเงี้ยครับผมชอบที่ตัวเองเป็นตอนอยู่กับเขาอะ
ค่ะ มันเป็นยังไงครับพี่เตอร์อธิบายให้หนูฟังหน่อย
มัน
มันเป็นยังไงคะ
มันมุ้งมิ้งฟุ้ง
ตัวเล็กเลยเหรอคะพี่เตอร์ตัวเล็กลงมาเลยเหรอคะ
อะ ก็แบบมันน่ารักดีอะ
มี moment แบบขอเป็นแฟนอะไรอย่างงี้ไหมคะ
พี่บอกเขายังไงอ่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยหนูรู้สึกว่าหนูไม่เคยเห็นพี่เตอร์ในโหมดคลั่งรักขนาดนี้
ผู้ใหญ่ขอเป็นแฟนกันยังไงคะ
ก็ อธิบายยังไงดี
ดอกไม้
จริงๆแล้วมันก็เหมือนแบบ คือพอได้คุยกันไปคุยกันมามันก็แล้วก็ได้ออกไปดูหนังได้ออกไปกินข้าวอะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบ มันก็ใจหนึ่งมันก็เหมือนแบบเป็นแฟนแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็มีอยู่วันหนึ่งที่ผมบอกว่าเราก็เป็นแบบว่าขอเป็นทางการหน่อยอะไรเงี้ยเราเป็นแฟนกันแล้วนะ
มีดอกไม้ไหมคะ
ไม่ก็ผมก็พูดอย่างนี้เลยไม่ได้ก็แบบเหมือนนั่งคุยกันอยู่อะไรเงี้ย
เออ
จริงๆแล้วเราถือว่าเราเป็นแฟนกันแล้วนะ
พี่เตอร์ค่ะมีชื่อเรียกให้พวกหนูไหมคะสำหรับ แฟนพี่เตอร์อะค่ะ
ชื่อเรียกเหรอครับ ชื่อเรียกเหรอว่าจะให้เรียกอะไรดีใช่ไหมครับเรียกอะไรดีอ่ะ
ใช่ค่ะ คุณคนนั้นคุณจุดจุดหรือว่าสาวคนหนึ่ง
น้องจักรยานคิตตี้แล้วกัน
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ